สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคเด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็จะมาตามเซียนนิรนามให้ค่ะ เลขต่างประเทศค่ะ เลขลาวบวกฮานอยเด้อค่ะ งวดวันที่ 5 กันยาเมื่อกี้กับเขาอยู่ค่ะ เลขฮานอยเฉพาะกิจค่ะ ฌาปนกิจเฉพาะกิจค่ะ ก่อนสิไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ เพิ่นก็ได้เน้นมาให้แล้วค่ะมื้อนี้ก็มารับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ตัวเลขก็ได้อยู่นำแอดแล้วค่ะ ที่เซียนเพิ่นเน้นมาให้ค่ะ เดี๋ยวน้องภูมิก็จะอัปเดตให้ FC ได้รับชมคือเก่าล่ะค่ะ หลับตา หลับตา กำลังนอนค่ะ น้องภูมิกำลังจะนอนค่ะ ค่ะ เอ้า นอนแบบใดก็ลุกขึ้นมา เอ้า ไอ้ ไอ้ ค่ะก็มาชมในส่วนของตัวเลขเลยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวแอดจะเปรียบเทียบให้เบิ่งทั้งสองอันเด้อค่ะ อันนี้ เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวเลขที่งวดเมื่อกี้เด้อค่ะ วันที่ 5 กันยา ซึ่งฮานอยกับเขา29ค่ะ กับ 05เด้อค่ะ งวดนี้ก็มาตามกันเลยค่ะ เซียนเพิ่นก็ได้เน้นให้มาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ วันที่ 7 กันยา 2565เด้อค่ะ ก็คือมื้อนี้ล่ะค่ะ ตอนเย็นนี่ล่ะค่ะ เลขลาวบวกฮานอยเด้อค่ะ เซียนนิรนาม เพิ่นวิ่งให้ที่ 4 ที่ 5 ที่ 7เด้อค่ะ เลขวิ่งค่ะ 4 5 7 ค่ะ วิ่ง 4 วิ่ง 5 วิ่ง 7เด้อค่ะ เลข 3 ตัวก็จะมี 4 ชุดค่ะ เพิ่นให้มากะมี 445 557 แล้วก็ 850 แล้วก็ 487เด้อค่ะ ส่วนในเลขของ 2 ตัวก็จะมี 45 40 47 48 ค่ะ 55 50 58 51 ค่ะ 71 75 70 78 ค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวเลขเซียนนิรนามที่เพิ่นให้มาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็หาให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ย้ำว่าหาให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบในตัวเลขกะใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ แอดหาให้เป็นแนวทางค่ะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปนี้กะขอให้มีโชคมีชัยเด้อค่ะ มีโชคมีชัยในส่วนของตัวเลขค่ะ บ่ว่าจะเป็นลาวบวกฮานอยเด้อค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่มักกะใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ หาให้เป็นแนวทางค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขก็จะมีวิ่ง 4 วิ่ง 5 วิ่ง 7 เด้อค่ะ สองตัวก็จะเป็น 445 557 แล้วก็ 850 487 ค่ะ สองตัวก็จะมี 45 40 47 48 ค่ะ 55 50 58 51 ค่ะ 71 75 70 78 ค่ะ ซึ่งอยู่ในหลักที่เพิ่นเน้นมาล่ะค่ะ กะฝาก FC ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆ ไปเด้อค่ะ ผู้ใดที่ติดตามน้องภูมิแล้วก็ดี ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ดีค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมในช่องน้องภูมิพาโชคเด้อค่ะ ผิดถูกบ่ว่ากันเด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลข เพราะว่าแอดก็หาให้เป็นแนวทางค่ะ เลขก็มีถูกมีผิดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ แต่ว่ากะ FC ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เลยค่ะ นี่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ